แฟนวอลเลย์บอลไทยคิดยังไง เมื่อไทยเป็นเจ้าภาพ แข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้าย สมาคมวอลเลย์บอลไทย ยืนยันไทย จัดเป็นเจ้าภาพแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 รอบสุดท้าย อย่างเป็นทางการ จะแถลงข่าว ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 โดยมีผู้อำนวยการ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ และประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจ เวิลด์วอลเลย์บอล มาเยือนประเทศไทย ในช่วง 1-4 กุมภาพันธ์ 2567 เพื่อประชุมคณะกรรมการ ของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียกลางและอาเซียน รอบสุดท้ายจะมีการแข่งขันระหว่างวันที่ 20-23 มิถุนายน 2567 โดยทีมที่ทำผลงานดีที่สุด รอบแรกทั้ง 3 สัปดาห์ 7 ทีม และประเทศเจ้าภาพ รวมทั้งหมด 8 ทีม โดยทีมไทยจะต้องเก็บคะแนนรอบแรกให้เยอะที่สุด เพื่อให้ติด 1 ใน 10 ของโลก เพื่อไปแข่งโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสรอบสุดท้ายจะแข่งรวม 8 นัดแบบแพ้คัดออก ประกอบด้วย รอบก่อนรองชนะเลิศ 4 นัด รอบรองชนะเลิศ 2 นัด รอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศ นอกจากนี้ มีรายงานว่าจะมีแมตช์พิเศษ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมที่เข้ารอบสุดท้าย รอยืนยันอย่างเป็นทางการ ท่านผู้ชมคะ เรามาฟังความคิดเห็นกัน ท่านที่ 1 ได้แสดงความคิดเห็นว่า ยินดีด้วยค่ะ รอเซียค่ะ ท่านที่ 2 ได้แสดงความคิดเห็นว่า มันขอบสนามกันอีกแล้ว ท่านที่ 3 ได้แสดงความคิดเห็นว่า ยินดีด้วยครับ ไทยแลนด์ ท่านที่ 4 ได้แสดงความคิดเห็นว่า ต้องเชียร์ขอบสนามรอเลยค่ะ รอกดบัตร ท่านที่ 5 ได้แสดงความคิดเห็นว่า แสดงถึงศักยภาพของสมาคม นักกีฬา และแฟนวอลเลย์บอลของเราทำให้โลกให้เกียรติและเชื่อมั่นในศักยภาพ ท่านที่ 6 ได้แสดงความคิดเห็นว่า ชัวร์นะครับ รอเชียร์ ท่านที่ 7 ได้แสดงความคิดเห็น ว่า ยินดีด้วยครับ เราคนไทยและคนทั่วโลก ท่านที่ 8 ดีครับ ช่วยส่งเสริมกีฬาและการท่องเที่ยว ท่านที่ 9 เข้ามาคอมเมนต์ว่า สุดยอดครับ พวกเราจะเป็นเจ้าภาพ VNL รอบชิงให้ดีที่สุด เหมือนเราได้ดูวอลเลย์บอลโอลิมปิกนะครับ ท่านที่ 10 เข้ามาคอมเมนต์ว่าว้าวไทยจัดรอบชิงได้ ไม่ธรรมดาเลยนะ แสดงว่าเรามีดี เข้าตากรรมการ ท่านที่ 11 เข้ามาคอมเมนต์ว่า ยอดเยี่ยมครับ ช่วยกันแน่นสนามนะครับ ท่านที่ 12 เข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะพัฒนาให้ดีขึ้น ท่านที่ 13 เข้ามาคอมเมนต์ว่ารอเชียร์วอลเลย์เล่นได้สะใจคนดูแท้ๆ ท่านที่ 14 เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าทีมไทยได้เข้าชิงด้วยจะดีมากเลย ขอให้ทีมหญิงไทยแสดงศักยภาพเข้าชิงให้ได้จะดีมาก ดีกว่าได้แค่จัด ท่านที่ 15 เข้ามาคอมเมนต์ว่าจองตั๋วทันไหม ท่านที่ 16 ได้แสดงความคิดเห็นว่าดูแลความเรียบร้อยซ่อมสนาม และส่วนอื่นๆ ให้เรียบร้อย พร้อมลุย สู้ๆสู่โอลิมปิก ท่านที่ 17 ได้แสดงความคิดเห็นว่า เป็นเจ้าภาพมีแต่ได้กับได้ ได้เข้ารอบชิงเลย ถึงจะแพ้ในรอบคัดเลือกมาก็ตาม ท่านที่ 18 ได้แสดงความคิดเห็นว่า เราเป็นเจ้าภาพ เรามีสิทธิ์เข้า 8 ทีมสุดท้ายไหมเนาะท่านที่ 19 ได้แสดงความคิดเห็นว่า จริงๆนะคะ ยอดไปเลยทีมไทย สร้างชื่อไว้ให้คนชาวโลกได้เห็น เตรียมทีมไว้เลยนะคะ ท่านที่ 20 ได้แสดงความคิดเห็นว่า แม่เจ้า พลิกชนะขึ้นมา เราเป็นเบอร์ต้นๆเชียวนะ เชียร์ขาดใจ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอล ประเทศเวียดนาม ความคิดเห็นท่านที่ 1 นั่นคือเหตุผลที่เราสามารถดูการแข่งขันที่ดีได้อีกครั้ง ในกรอบเวลาที่เหมาะสมสำหรับผู้ชอบกีฬาวอลเลย์บอล ความคิดเห็นท่านที่ 2 ขอให้โชคดีประเทศไทย เพื่อชนะรอบรอง เพื่อไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านที่ 3 จะไปที่ประเทศไทย เพื่อดู VNL ความคิดเห็นท่านที่ 4 เยี่ยมไปเลย ความคิดเห็นท่านที่ 5 ชื่นชมการทำวอลเลย์บอลไทยจริงๆ ผลตอบแทนสำหรับผู้ที่ทุ่มเทและพยายามอย่างเต็มที่รักตลอดไป ความคิดเห็นท่านที่ 6 ตั๋ว 4 ใบไปจีน ญี่ปุ่น และอิตาลีเกือบจะแน่นอน ความคิดเห็นท่านที่ 7 ประเทศไทยมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ไปเล่นต่างประเทศ แข่งกับสโมสรญี่ปุ่นเกาหลีหลายคนมาก หวังว่าจะฉายแสงในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นท่านที่ 8 จะเก็บเงินไปดูที่ประเทศไทย ความคิดเห็นท่านที่ 9 สบายเลยทีนี้ ฉันจะได้ไม่ต้องนอนดึก ดูเขาเล่นตลอดเวลาเลย ความคิดเห็นท่านที่ 10 รักประเทศไทยตลอดไปสู้ๆ ความคิดเห็นท่านที่ 11 อย่างน้อยเขาก็มีเป้าหมายนี้เสมอ และอดทนมาเป็นปีๆ สำหรับฉันโอ้พระเจ้าซูเปอร์คัพจักรวาล ความคิดเห็นท่านที่ 12 เป็นท็อป 8 ที่ทุกคนต้องการมากที่สุด เพื่อเจอไทยในรอบชิง ความคิดเห็นท่านที่ 13 ประเทศไทยเยี่ยมมาก ท่านผู้ชมคะ นี้คือส่วนเล็กๆ ที่ได้แสดงความคิดเห็น ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ